นี้เนี่ย ก็ มีสื่อมวลชน
ครับ
ไปด้วยมากมาย
ครับ
ครับ แล้วก็มีทาง นักการเมืองนี่แหละนะครับท่านก็อาจจะ ไปดื่มน้ำชามามากไปหน่อย นะครับ
<laughs> ครับ
แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ ผมคิดว่าผมไม่ค่อยโกรธเนี่ย เพราะว่าผมก็ทราบว่าผู้นั้นเนี่ยดื่มน้ำชามากๆอันที่สองเขาก็ไม่เคยจะไปด่าองค์กรของเราเลยเขาด่าแต่ว่าผมดำเนินการไม่ดี
ครับ ครับ
นะครับเขาก็ไม่ด่าองค์กรอะไร
ครับ
อันที่สามสื่อมวลชนเขามากมาย อันที่สี่ที่ผมตัดสินใจไม่ตอบโต้อะไรผมก็ดูแล้วว่าถ้าผมทำอะไรไปผมก็แพ้อยู่แล้ว
คล้ายๆเส้นบางๆอย่างที่ท่านรองปลัดว่าครับ
ผมแพ้แน่นอน นะครับหนึ่งเขาเป็นรัฐมนตรี
ครับ
นะครับผมเป็นแค่ยังไม่เป็นรองอธิบดีด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับในช่วงนั้น เป็นแค่ผู้อำนวยการสำนักอุทก นะครับ
อ๋อแสดงว่าวันนั้นเขาตั้งให้เป็นรองอธิบดีเลย
นะ
ตั้งล่วงหน้าเลยใช่ไหมครับ
แต่รู้แล้วเขาจะตั้งคืนนั้นแหละ
ครับ
นะครับผมไปสัมภาษณ์มาเรียบร้อยแล้วไป
ครับ
ไปที่กระทรวงมาเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็เอาไปตรวจ
ครับ
ก็เรื่องพวกนี้นะครับผมผมอยากเรียนเสริมนะครับว่า นับวันพวกเราเนี่ยจะเจอเรื่องพวกนี้มากขึ้นมากขึ้นนะครับมากขึ้นมากขึ้น วันนั้นผมก็ไม่ได้อยู่ด้วยหรอกเพราะผมอยู่ด้านท้ายน้ำครับผมอยู่ปลายของสิบสามนะ ความจริงเขาโทรมาหาผมก่อนแล้ว แล้วสักพักผมก็รู้ว่า หมีก็โดนผมบอกพี่โดนทั้งมันก็ดี <laughs>
แต่ผมรู้เลยนะท่านรองปลัดว่าอย่างไรเนี่ยเที่ยวนี้ผมได้เปรียบแล้ว
ครับ
เพราะหนึ่งผมไม่ตอบโต้
ครับ
แล้วก็ ผมก็สังเกตดู ก็สื่อมวลชนมีแต่ถ่ายเขาไม่ได้ถ่ายผม
ครับ
ผมก็ยืนเฉยแล้วผมก็ถามว่าผมก็ดำเนินการเป็นเรื่องพวกนี้เรารู้อยู่แต่มันก็ยังมีอำนาจแฝงในการที่มาให้เราตั้งนู่นตั้งนี่ไม่ใช่เราไม่รู้
ครับ ครับ
แต่ผมก็ต้องบริหารในเรื่องอำนาจเหมือนกัน
ครับ
เมื่อเขาสั่งการเราก็ต้องทำตามเขา
คือ
บางส่วนแต่บางส่วนอันนี้เราก็ต้องตัดไป
คือเรื่อง เออคือเรื่องนี้ผมที่ผมจะเรียนน้องๆว่า
ครับ
ต่อไปมันนับวันมันต้องเจอเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะพวกเราเพราะว่า เออมันไม่ใช่เฉพาะ เอ่ออย่างนี้อย่างเดียว ต่อไปเนี่ยแม้กระทั่งระดับท้องถิ่นระดับอะไรต่ออะไรเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว นะ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้น้องๆเนี่ยคิดว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างเนี้ยเราจะจัดการกับมันยังไง
ครับ
เราจะจัดการกับมันยังไง
ครับ
แต่ผม
พวกนี้มันมีกระบวนการอะไรที่เราจะเอาตัวรอดได้ในการจัดการออกมา
ครับ
จริงๆผมเจอกับท่านตั้งแต่ก่อนตั้งบางคุณสี่รอบ <laughs> นะอาจจะมีตัวแทรกไปดึงออกมาอะไรต่ออะไรไหมนี่ผมแนะให้นะ
ครับ
เพราะกระบวนการพวกนี้มันต้องมีต้องมี อย่าไปชนอย่าไปอะไรต่ออะไรแต่เราพยายามหาหากระบวนการที่เป็นตัวแทรกที่ไปดึงออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมเสริมนิดหนึ่งนะครับท่านพิธีกร คือผม สิ่งที่ท่านว่าเนี่ยที่ท่านตำหนิวันนั้นเนี่ย กรมชลประทานก็ไม่ใช่สูบทั้งหมดนะ
ครับ
นะผมกล้าพูดเลยกรมชลประทานไม่สูบทั้งหมดในการที่จะไปตั้งเครื่องสูบน้ำคออย่างลักษณะนั้นเนี่ยผมก็เห็นแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แต่ผมก็ทราบว่าที่กรมชลประทานทำก็เนื่องจากผู้มีอำนาจมาสั่ง
ครับ
มาสั่งเอาไว้
ครับ
นะครับต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่งั้นก็จะไปฟ้องผู้ใหญ่นะครับกรมชลประทานก็ไปตั้งแต่ตั้งแล้วไม่สูบหรอก เพราะรู้แล้วสูบไปก็เสียค่าไฟฟ้า
ครับ
แต่ตั้งโชว์เฉยๆ
ครับ
นะครับเรารู้อยู่แล้วสูบไปก็เสีย
ครับ
นะครับเขาก็มาตำหนิเราตรงนั้น แต่สิ่งที่เขาทำไม่ถูกก็คือมาด่า
ครับ
อย่างหยาบคาย
ครับ
ซึ่งเราก็ชี้แจงแล้วว่าในส่วนนี้เนี่ยที่เราตั้งด้วยเหตุผลความจำเป็นเนื่องจากอะไร
ครับ
นะครับท่านก็ไม่ฟังเท่านั้นแหละนั่นผมก็ไม่ได้ตำหนิท่านทั้งหมด
ครับ
นะครับ แต่ อันนั้นก็คือเห็นว่ายังไงเราก็ชนะแล้ววันนั้น นะไม่มีทางแพ้แน่นอนเพราะเขาถ่ายทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วก็มีกลิ่นมาหมด
อ๋อครับ
ครับนั้นสิ่งที่ผม ถ้าผมว่านะ อายุด้วย
ครับ
นะครับอายุด้วย เราอายุมากขึ้นนะครับความใจเย็นก็มาก
ครับ ครับ
ผมว่าเป็นที่อายุด้วย
ครับ
แล้วบังเอิญช่วงนั้นเข้าพรรษาด้วย
ไม่ได้ดื่มน้ำชาใช่ไหมครับน้ำชาไม่ได้ดื่ม
ช่วงเข้าพรรษาด้วยครับ ช่วงเข้าพรรษาด้วยมันเลยใจเย็นไปใหญ่
ครับวันนี้เราก็คงจะได้บทเรียนในเรื่องการ ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนกับนักการเมืองซึ่งก็คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะเติบโตในที่หน้าที่การงานแล้วก็ คงเจอสภาวะอย่างที่ท่านรองปลัด พูดนะครับว่าคงเจอกันหลายๆท่านในในโอกาสถ้าท่านคิดจะอยากโตนะครับ นี้มาอีกประเด็นหนึ่ง หลายๆคนชาวชลประทานก็งง ที่มีคำสั่งของรัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกว่า ตั้งให้รองอธิบดีชัชวาล ไปถือกุญแจปิดประตูน้ำผมก็งงเอ๊ะสมัยผมเรียนมามีช่างนู่นช่างนี้อย่างที่ท่านบอกเมื่อกี้นี้จะมีนายประตูน้ำนายประตูอะไรมาคอยปิดคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับถึงจะต้องมีอย่างนั้น ออกคำสั่ง
ต้องถามท่านรองปลัด ท่านรองปลัดอยู่ในเหตุการณ์
คือคือวันนั้นมันมันมีเหตุการณ์ที่ว่า เอ่อ ประตูน้ำที่แถวจริงๆแล้วนะฮะที่น้ำผ่านของเอ่อคลองวาสายล่างของสิบสามอะไรต่ออะไรมาเนี่ย เอ่อกรมชลประทานเนี่ยต้องการบริหารจัดการให้ไปทางคลองเอ่อ
มีของระพีพัฒน์แยกตกครับกับคลองยี่สิบหก
คลองลำพัดแยกตกเอ่อของยี่สิบหกเนี่ย
สองคลองด้านเหนือกับด้านใต้ลงมาหน่อย
เราต้องการต้องการบริหารให้ไปทางภาคตะวันออก แต่ปรากฏว่าคลองมันปิดไม่ได้ พอปิดประตูชาวบ้านก็มาเปิด
ครับ
พอปิดอีกเรากลับมาชาวบ้านก็เปิดอะไรเงี้ย
มันมันเปิดไม่ได้ครับไม่ใช่มันเปิด
แล้วก็มันมันทำให้มันมาข้างล่าง แล้วมาข้างล่างก็มาถึงคลองหนึ่งอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย ก็ วันนั้นก็คุยกันในสบมีนายกมี รัฐมนตรีมีผม แล้วก็มีใครอีกสองคนก็ไม่รู้ เราก็ยกประเด็นที่ว่าปัญหาเนี่ยมันบริหารจัดการไม่ได้ เพราะว่าเวลาประตูเนี่ยเปิดปุ๊บ เราต้องการปิด พอปิดได้เรากลับมาชาวบ้านก็เปิดอีกแล้ว
ครับ
บางประตูเนี่ยเราต้องการปิดชาวบ้านไม่ยอมให้ปิด นายกก็บอกอ้าวงี้ปิดเลยแล้ว ไขกุญแจเลย
ครับ
ใส่กุญแจเลยหาคนถือกุญแจ หน้าถือหน้าขวานผมก็ไม่รู้จะเอาไงเหมือนกันนะ
ครับอ๋อ
เขาบอกให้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 หาคนถือกุญแจนะ
ท่านรอทบอยู่พอดี
เออรทบรทบอยู่ข้างนอกผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราเสนอชื่อไอ้หัวหน้าโครงการไปเดี๋ยวมันก็โดนล่อข้างนอกอีกอะไรเงี้ยพอมีปัญหาใช่ไหม
ครับ
หันไปหันมาไอ้กุ้งนี่แหละวะ
ที่ผมเพิ่งรู้ความจริงวันนี้เองนะเนี่ยหลายท่านในในที่นี้ผมคิดเพิ่งรู้วันนี้นะ
เราเราก็ไม่ คือคนเขาเข้าใจว่ามีกุญแจไง
ครับครับ
แต่เราก็รู้ว่ามีกุญแจแต่เหตุการณ์อย่างนั้นน่ะมันเอาก็เอาอะไรเงี้ยใช่ไหมทีนี้เขาบอกให้ชื่อมาพอให้ชื่อมามันสำคัญแล้วเด็กใช่ไหมเพราะตอนมันให้ชื่อหัวหน้าโครงการโครงการนี้ไปถ้าเกิดประตูปิดไม่ได้ประตูเปิดหัวหน้าโครงการโดนล่อใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่กุ้งมันยังผิวได้ไงเอากุ้งแล้วกันวะ
อ่า
จริงๆแล้วนะไอ้คลองยี่สิบหกกับคลองประทีพัฒน์แยกตกเนี่ยมันจะมีกุญแจหมด ในการที่จะปิดเปิดแต่มีกุญแจอยู่สองดอก
ครับ
ในส่วนของกรมชลประทานในส่วนของชาวบ้าน
ครับ
นะครับจะมีอยู่สองอันนะครับฉะนั้นเนี่ย ที่ท่าน รองปลัดตัดสินใจให้ท่านรทบเนี่ยเพราะท่านรทบท่านชอบชนอยู่แล้ว
ครับ
ชอบชนอยู่แล้ว
ไม่เพราะไม่งั้นเด็กข้างนอกข้างนอกน้องๆมันมันแย่เพราะ pressure มันมันกดดันมากใช่ไหม
ครับ
ก็อยากเล่าให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ยแม้กระทั่งคนขึ้นไปปิดบางอ่ะขึ้นไปบนคงยกยังไม่กล้าขึ้นนะ เพราะมันอยู่ข้างล่างมันถือปืนอ่ะมันบอกขึ้นไปมันยิงอ่ะ
อืม ครับครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราคนพื้นที่ ยิ่งแย่ก็ต้องไอ้กุ้งหันมาไอ้ไปมาไอ้กุ้งอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เป็นการเบี่ยงเบนอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ ทีนี้มาถึงประเด็นฮอตอีกประเด็น เรื่องประตูระบายน้ำบางสมศรี นะครับซึ่งมีการ